อีกนิดนึงเขากำลังจะซื้อละ แต่ความอดทนของเรามันน้อยเกินไป ความรู้นี้เนี่ยเป็นความรู้ที่จะอัปเกรดการขายของเรา ให้เราเนี่ยเป็นนักขายเป็น top sales ตัว top ของวงการสินค้าที่เราขายเลย หลายๆ คนไม่รู้นะว่าการขายเนี่ยมันอยู่ในตัวของทุกคนแล้วก็ทุกลมหายใจเลย ตอนเด็กๆที่เราออกจากท้องแม่มาใช่ไหม เสียงร้องอุแวอุแวหรือว่าเสียงร้องแบบเด็กแบบแง่แง่แง่แบบเนี้ยเราเริ่มขายแล้วนะตั้งแต่ตอนนั้นอะร้องเรียกว่าฉันมีตัวตนนะ สนใจฉันหน่อยสิอุแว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 นี่คือแบบฉันมีลมหายใจแล้วนะ Hello world ฮัลโหลโลกใบนี้ นี่คือการขายตัวเองตั้งแต่ออกท้องแม่มาแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยจำเป็นจะต้องขาย เพราะว่าเราเกิดมาพร้อมกับการขายตัวเอง เทคนิคที่หนึ่งจงอย่าขายสเต็กมาจากคุณเอลเมอร์วิลเลอร์นะคะ เขาได้รับฉายาว่าเป็นสุดยอดนักขายของอเมริกาเลยนะ จงอย่าขายสเต็ก แล้วบางคนบอกว่าแล้วให้ขายอะไร ให้ขายสเต็กกับข้าวเหนียวค่ะ ให้ขายสเต็กกับข้าวเหนียว แซวเล่นนะคะ โค้ชเยียแซวเล่นนะ คุณเอลเมอร์งงเลยนะคะ บอกว่าโค้ชเยียทำไมเพิ่มข้าวเหนียวมาให้คุณเอลเมอร์เนี่ย ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่นะคะ จงอย่าขายสเต็ก แต่จงขายเสียงชู เสียงฉู่ฉี่ของมันนะคะ เสียงที่ตอนที่สเต็กเนี่ย เนื้อสเต็กเนี่ยมันโดนเปลวไฟแล้วน้ำหมักใช่ไหมมันหล่นลงกับไฟ แล้วมันก็ดัง แบบเนี้ยได้ยินไหมเดี๋ยวพูดให้ชัดๆ แบบเนี้ย <laughs> อันนี้คือเสียงฉู่ฉี่ของเนื้อสเต็ก ถ้าเราบอกว่าสเต็กก้อนนี้ ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท หรือถ้าเราบอกว่าสเต็กก้อนนี้ราคา ห้าพัน บาท ถามว่าเรามีอารมณ์ไหม อยากจะซื้อเนื้อสเต็กชิ้นนี้ไหม กับภาพนี้ ลองถามตัวเองว่าให้ความรู้สึกต่างกันไหม ระหว่างภาพนี้ กับภาพนี้ ให้เราขาย คำอธิบายว่า ทำไมเขาถึงจะต้องซื้อสเต็กของเรา เวลาที่เนื้อโดนไฟร้อนๆ ด้วยไฟที่ร้อนพอดี จะทำให้เนื้อกรอบนอกนุ่มใน เนื้อจะละลายในปากของเรา เวลาที่เนื้อสัมผัสลิ้นของคุณ คุณจะลิ้มรสความหวาน กุ๊บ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 อย่างนี้นะคะ ของเนื้อและรสชาติของเครื่องเทศที่อบอวลอยู่ในปากและจมูกของคุณ อันนี้คือการขายเนื้อสเต็กด้วยคำอธิบาย แต่ถ้าเราขายแค่ว่าสเต็กชิ้นนี้ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท แบบไหนที่เราอยากจะซื้อมากกว่ากัน พูดถึงว่าเราใส่ใจในการที่จะมาเป็นเนื้อสเต็กชิ้นนี้ยังไง บางคน ราคา ห้าหมื่น เขาก็ยังซื้อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่อะไร มันอยู่ที่เสียงฉู่ฉี่ของมัน ให้ถึงองค์ประกอบของมันมากกว่าการที่เราจะบอกไปท่งๆว่าเราขายอะไรราคาเท่าไหร่ ข้อที่สองเป็นคนที่ใครๆก็ต้องการ เป็นเทคนิคที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ เป็นที่จับจองของใครหลายๆคน อยู่ดีๆนะคะ จะมีคนอยากเป็น partner กับเรา อยู่ดีๆ อยากจะมีคนมาถามเราว่ามีสินค้าอะไรบ้าง อยู่ดีๆ จะมีคนบอกว่าเอาโอกาสมาให้เราเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ จงขายสิ่งที่คนอื่นต้องการ จงพูดสิ่งที่คนอื่นต้องการฟัง และจงกลายเป็นคนที่ใครๆก็ต้องการ เราจะต้องทำการบ้านว่าเราพูดกับใครอยู่ตอนนี้ ตัวอย่างนี้นะคะ เป็นตัวอย่างที่ถ้าเราไปแกะสคริปต์นะ แล้วเราไปฝึกนะคะ เราจะเห็นว่าไมเคิลเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง เขาถึงขายดีมากๆ ขายดีถล่มทลายขายดีเทน้ำเทท่าเลยทุกคน ไมเคิลนะคะทำงานขายเครื่องสำอาง คนที่เขาต้องไปติดต่อ ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง ตอนแรกเขาไม่ค่อยได้รับการต้อนรับเท่าไหร่ เพราะผู้หญิงก็จะคิดว่าผู้ชายเนี่ยนะมาขายเครื่องสำอาง เขาก็เป็นแค่คนขายอีกหนึ่งคน จนเขาใช้วิธีการที่ทำให้กลายเป็นคนที่ใครๆก็ต้องการ เขาทำความเข้าใจความต้องการด้านความงามของผู้หญิง มี passion ไปทำความเข้าใจว่าผู้หญิงต้องการอะไร ตั้งแต่งหน้าเนี่ยต้องการอะไรบ้าง มัสคาร่าหรอ เออที่เขียนคิ้วหรอ หรือว่าต้องการลิปหรอ ปากดูซีด ปากดูขอบปากคล้ำ ต้องมีลิปอะไรยังไงที่ทำให้ปากดูหน้าจุ๊บ ไมเคิลไปทำความเข้าใจนะคะ แล้วเขาสอนผู้หญิงด้วยภาษาของผู้หญิงพวกนั้น แต่งหน้าแล้วน่าจะดูมีมิติ น่าจะดูพุ่ง หน้าฉ่ำวาว เห็นไหม ไมเคิลรู้จักคำว่าหน้าฉ่ำวาว ถ้าใช้ที่ทาแก้มตัวนี้นะครับ จะดูหน้าฉ่ำวาวแบบเกาหลีเลย แน่ รู้อีกว่าหน้าฉ่ำวาวเป็นหน้าของเกาหลี ไมเคิลนะคะ เด็ดแค่ไหน ใช้คำพูดภาษาของผู้หญิงพวกนั้นเนาะ เขาศึกษาสินค้าตัวเอง สินค้าคู่แข่ง เขาร่วมประชุมต่างๆ หาวิธีการขาย จนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ อัปเกรดตัวเอง up level ตัวเองนะคะ ไมเคิลเริ่มไปกันใหญ่แล้วตอนนี้ แล้วกลายเป็นว่าถ้าไมเคิลไปที่ไหนนะคะ พวกสาวๆต้องวิ่งมาลุมไมเคิลเลยอะคือแบบเนื้อหอมมากๆอะเขาทำได้ยังไง เขาสาธิตให้เห็นประโยชน์ของเครื่องสำอาง สอนให้ผู้หญิงแต่งหน้าเก่ง ไมเคิลบอกว่าง่ายนิดเดียวครับ ถ้าคุณไม่มีเวลาแต่งหน้า ใช้ลิปของผมแท่งนี้ ภายใน ห้า นาทีคุณก็ใช้มือนะ แล้วก็ปัดแก้มแบบนี้ ทาปากทาแก้มแล้วก็ทาตาแบบนี้ แล้วคุณก็ออกบ้านได้เลย ยังไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำผู้หญิงก็แต่งหน้าเร็วขึ้น ผู้หญิงก็แต่งหน้าเก่งขึ้น นี่คือสิ่งที่ไมเคิลทำทำให้เห็นว่าสินค้าของเขาจะช่วยผู้หญิงพวกนี้ได้ยังไง ไมเคิลยังไปอีกนะ ไมเคิลก็เพิ่มความตลกสนุกสนานทำให้ผู้หญิงพวกนั้นนะเพลิดเพลิน มีมุกนู่นนี่นั่นทำให้ผู้หญิงตลกใช่ไหมคะ ถ้าเราทาลิปบ่อยขึ้นอะรู้อะไรไหมว่าแฟนของเราเนี่ยจะเริ่มหึงเรามากขึ้น เพราะว่าจะมีแต่ผู้ชายเนี่ยแอบมองเราอยู่ตลอดเวลาอ่าผู้หญิงพวกนั้นก็เพลิดเพลินสนุกสนานด้วยมุกของไมเคิลและจังหวะนั้นก็กระตุ้นให้ลงมือทำผู้หญิงพวกนั้นก็อยากทาลิปมากขึ้นปกติคิดว่าเฮ้ย ไม่ต้องทาก็ได้มั้งลิปเนี่ยอาจจะแบบไม่มีอะไรเพิ่มเติมแต่พอไมเคิลเขาเล่าต่างๆนานาลิปเนี่ยรู้อะไรไหมถ้ายิ่งทาลิปเนี่ยนะเป็นลิปที่ผสมคอลลาเจนร่องปากของเราเนี่ยร่องที่มันแบบลึกๆอ่ะมันก็จะตื้นขึ้นตื้นขึ้นเพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยจะเข้าไปเคลือบริมฝีปากไมเคิลรู้ดีไปอีกไปรู้มาจากไหนไมเคิลโค้ชเยียก็ไม่เข้าใจไมเคิลเหมือนกันนะคะอะไรจะรู้เด็ดดวงขนาดนั้นปกติแล้วคนไม่อยากจะทาลิปเพราะคิดว่าเป็นสารเคมีแต่ทีเนี้ยในทางกลับกันลิปกลายเป็นลิปคอลลาเจนที่ทำให้สุขภาพปากของเขาเนี่ยอวบอิ่มเขาก็กระตุ้นให้ลงมือทำคนก็อยากทาลิปมากขึ้นผลลัพธ์ที่ไมเคิลได้นะคะก็คือยอดขายของเขาพุ่งกระโดดเลยค่ะเขาพูดด้วยภาษาของคนพวกนั้นและทำให้ผู้หญิงเชื่อและมั่นใจสาวๆทั้งหลายครับเขาพูดนี่ไม่ใช่แต่เพียงสินค้าเสริมความงามอีกชนิดหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่มันเป็นอะไรอย่างที่พวกคุณสามารถใช้ได้ด้วยคุณคุณอยากมีผิวสวยใช่ไหมล่ะครับเอาล่ะผมอยากให้คุณใช้ครีมนี้กับผิวของคุณเองลองใช้สักสัปดาห์หนึ่งสิครับให้ใช้ฟรีๆเลยนะครับเอาไปเลยลองเอาไปทาที่ข้อศอกดูนะคะหลายๆคนข้อศอกเนี่ยดำมากๆเลยนะไมเคิลบอกเอาลองเอาไปทาที่ข้อศอกดูแล้วสังเกตดูว่ามันจะนุ่มแค่ไหนทีนี้ลองทามือดูบ้างไมเคิลก็เอามาทาที่มือถ้าทาที่ข้อศอกและมือได้ผลแล้วลองคิดดูสิครับว่าเวลาทาที่ใบหน้าของคุณเนี่ยจะได้ผลแค่ไหนพูดเสร็จแล้วเขาก็เช็ดครีมออกเนาะแล้วทีนี้ลองสังเกตดูนะครับว่าผิวของคุณเนี่ยจะอ่อนวัยลงแค่ไหนอ่ะเขาก็เช็ดออกเสร็จปุ๊บเขาก็ให้ดูว่าผิวอ่อนวัยแค่ไหนปรากฏว่าเอามาเทียบกันข้างนี้ขาวกว่าจ้าข้างที่ทาครีมขาวกว่าข้างที่ไม่ได้ทาครีมคนก็เห็นกับตาเลย ต่อจากนี้ไปโค้ชเยียก็จะเหมือนเดิมแนะนำคลาสคนที่อยากจะเข้มข้นอยากจะให้โค้ชเยียเนี่ยคอยตอบคำถามให้เวลาที่มีคำถามก็มาลงคลาสสร้างตัวเองจากศูนย์ถึงหลักล้านยุคออนไลน์มี สามสิบเอ็ด เทคนิคนะคะให้เราไปเข้มข้นกับตัวเองเนาะคลาสนี้เหมาะกับใครบ้างคนที่ไม่มีเวลาแต่อยากทำคนที่ยุ่งที่สุดก็ยังทำได้และมีเวลาเหลือนะคะคนที่เรียนเยอะแต่ยังไม่ได้ทำคลาสนี้เนี่ยโค้ชเยียจะจับมือทำนะทุกคน คนที่อยากลุยแบบจริงจังคลาสนี้เนี่ยโค้ชเปรียบเสมือนกับเป็น mentor ให้เลยนะทุกคนคือพูดคุยตลอดเวลาแล้วก็ฟันธงให้เลยว่าทำเรื่องนี้เนี่ยลองทำเทคนิคนี้ดูนะแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยสำเร็จไม่ต้องไปลองผิดให้ลองแต่สิ่งที่ถูกต้องนะคะแล้วก็คนที่อยากได้คลาสที่ครบจัดจบ สามสิบเอ็ด เทคนิคโค้ชเยียรวบรวมมาให้แล้วเนาะคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยก็สามารถค่อยๆดูแล้วก็ทำตามได้เลยเนื้อหาคลาสนี้มีทั้งหมด หก บทสำคัญในแต่ละบทเนี่ยรวมกันแล้วเป็น สามสิบเอ็ด เทคนิคบทที่หนึ่งเราไปดูกันว่าถ้าเราจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์จากศูนย์ถึงหลักล้านเราต้องรู้เรื่องอะไรบ้างสามพื้นฐานตั้งหลักให้แน่นมีด้วยกันสามข้อย่อยนะคะข้อที่หนึ่งก็คือสูตร ห้าจี รู้สิ่งนี้จะไม่เป๋อีกต่อไปรู้สิ่งนี้ออนไลน์จะไม่เป๋อีกต่อไปก็คือขั้นตอนที่หนึ่งทำอะไรขั้นตอนที่สอง สาม สี่ ห้าทำอะไรให้เรียงลำดับนี้เลยบางคนนะคะไม่รู้ไปทำบางอย่างเนาะเห็นคนอื่นทำก็ทำตามปรากฏว่าขายไม่ได้ข้อที่สองก็คือต้องหาเป้าหมายที่แน่นอนถ้าเราไม่หาเป้าหมายที่แน่นอนเราจะเป็นคนที่มีทุกอย่างในเพจของเรา mindset ที่ต้องรู้ก่อนเริ่มสร้างตัวเองจะมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด mindset ที่จะทำให้เรามีความหน้าไม่บางนะคะหน้าของเราจะหนาขึ้นถ้าเราไปดู mindset พวกนี้ข้อที่สองนะ personal brand ปั้นตัวตนให้ชัดมันจะต้องฝังลึกเข้าไปในจิตใจของเราละว่าคำว่า personal brand คืออะไร personal brand ก็คือทั้งหมดที่เป็นตัวเราเนี่ยแหละค่ะตั้งแต่จิตใจของเราอารมณ์ของเราการกระทำของเราเทคนิคที่สี่คือเข้าใจ personal brand แบรนด์ตัวตน ในเรื่องที่ห้าภาพลักษณ์ดีงานดีมีชัยเกินครึ่งคอนเซปต์ปาท่องโก๋ <laughs> มาคู่กันปาท่องโก๋มาคู่กันข้อที่หกสร้างบุคลิกภาพของคนสำเร็จข้อที่เจ็ดพูดหน้ากล้องยังไงให้คนหลงเสน่ห์ข้อที่แปดเทคนิคทำให้คนอยากให้เราช่วยตรงนี้นะคะก็คือเป็นเทคนิคการปล่อยของของเราเนี่ยแหละอ่ะข้อที่สามนะคะเป็นแพลตฟอร์มตรงนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของการทำคอนเทนต์ละก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่พลาดไม่ได้จะมี TikTok แล้วก็ Facebook เคล็ดลับทำคอนเทนต์ให้ปังใครที่มีปัญหาเรื่องคอนเทนต์นะคะก็จะมีอยู่ในคลาสนี้ด้วยมีการเขียนด้วยเขียนยังไงให้คนติดตามเพิ่มฐานแฟน มี การพูดด้วยพูดยังไงให้คนติดตามเพิ่มฐานแฟน บทที่สี่จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องมือละ เป็นเครื่องทุ่นแรงในยุคออนไลน์ละ เราจะใช้เครื่องทุ่นแรงให้เราทำงานสบายมากขึ้น เทคนิคที่ สิบสาม ห้า อุปกรณ์ สิบ โปรแกรมที่ต้องใช้ในยุคออนไลน์ตรงนี้เราก็เข้าไปดูได้ ข้อที่ สิบสี่ ไลฟ์แบบโปรด้วยมือถือ ข้อที่ สิบห้า ไลฟ์ระดับรายการทีวีด้วย โอ บี เอส ข้อที่ สิบหก เคล็ดลับแต่งรูปลงเพจให้ปัง สอนการแต่งรูปนะคะ ข้อที่ สิบเจ็ด สาม เทคนิคจัดแสงสวยด้วยไฟดวงเดียวอ๋อเทคนิคที่ สิบแปด เจ็ด ขั้นตอนวิดีโอดูแพง โอ้โห มีแต่เครื่องมือที่จะทำให้เราปังปุริเย่มากๆเลยนะคะ ในการที่เราจะเข้าสู่โลกออนไลน์เนี่ยทั้งหมดนี้เนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องรู้เนาะรู้วิธีการนะ ต่อไปข้อที่ห้าสำคัญมากๆ เรื่องของการจัดเวลาไลฟ์สไตล์ก็จะมีเทคนิครู้เป้าหมายใน หนึ่ง ปีในเวลา ห้า นาที สร้างแผนที่ชีวิตของคุณตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าตัวเราเองเนี่ยถ้าเราวางแผนว่าลมหายใจครั้งสุดท้ายของเราเนี่ยเราจะจากโลกนี้ไปแบบไหน นั่นคือคุณจะไม่มีกังวลอะไรกับโลกใบนี้แล้ว เคล็ดลับ แปดสิบยี่สิบ ทำน้อยแต่ได้ผลมหาศาล ตรงนี้แหละค่ะ ที่จะทำให้เราเนี่ยได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการจริงๆ เพราะถ้าเราทำมากทำมั่วซั่วไปหมดเลย แต่ได้ผลนิดเดียว นั่นหมายความว่าเราจะเหนื่อยมากๆ เทคนิคการจัดการไลฟ์สไตล์ให้ได้ทุกสิ่งที่ต้องการ แล้วเราจะมาจัดเวลาของเราในแต่ละวันยังไงล่ะ อ่ะ ก็จะอยู่ในบทนี้ ข้อที่ หก บทสุดท้ายนะ สร้าง Money System สร้างระบบทำเงิน เทคนิคเปลี่ยนประสบการณ์เป็นเงินสำคัญมากๆ ในตัวเราทุกคนมีประสบการณ์ที่มีคุณค่าอยู่เสมอ คุณก็สามารถสร้างตัวเองได้จากความเชี่ยวชาญนั้น ข้อที่ ยี่สิบหก สาม สูตรลับสร้างเงินจากเพจ อ่ะ ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด สิบสาม วิธีดึงคนรวยมาซื้อของของคุณ ข้อที่ ยี่สิบแปด ขายได้แน่นอนถ้าสินค้ามี หก สิ่งนี้ คนรวยนี่ก็สำคัญนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องมีกลุ่มคนที่มีกำลังซื้อมาซื้อของของเราด้วยนะ ข้อที่ ยี่สิบเก้า สูตรปิดการขายกับมนุษย์ สี่ แบบ ข้อที่ สามสิบเก้า สินค้าสร้างเงินล้าน Passive Income ข้อที่ สามสิบเอ็ด เทคนิคปิดการขายแบบคนรู้ใจได้ยอดทะลุเป้า สามสิบเอ็ด เทคนิคนะคะ สร้างตัวเองได้เลย ราคาเต็มของคลาสนี้นะคะ คือ สามหมื่นห้าพัน บาท สามหมื่นห้าพัน บาทนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ บางคนนะคะ ใช้ข้อที่หกเนี่ยไปสร้างเงินแสนเงินล้านได้จากบทนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสร้างรายได้หลักแสน แต่เราลงทุนเพียง สามหมื่นห้าพัน บาท คุ้มไหมคะ หนึ่งแสนลบ สามหมื่นห้าพัน บาท เท่ากับเท่าไหร่ ห หกหมื่นห้าพัน ได้กำไรแล้วนะ หกหมื่นห้าพัน เนี่ย แต่พิเศษ สามหมื่นห้าพัน เหลือเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ถ้าเราสร้างเงิน หนึ่งแสน หนึ่งล้านได้ ลงทุนเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ได้กำไรแค่ไหน ลองลบดูเนาะ แปดหมื่น นะคะ ได้กำไร แปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท พิเศษมากๆ ผ่อนผันบัตรสูงสุดได้ สิบ เดือนอีก ตกเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่เดี๋ยวก่อน คุณจ่ายเพียงเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ซาร่า นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ถ้าเทียบกับเครื่องสำอางของคุณ ถ้าคุณลงทุน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วสร้างเงินได้ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น หลักแสน แล้วเงินที่เหลือคุณนำไปซื้อเครื่องสำอางได้มากกว่าเดิมอีก ใช้ออนไลน์ให้เราสบายมากขึ้น ให้เรามีเวลาเหลือมากขึ้น ให้เราได้ไปซื้อของในที่เราอยากได้มากขึ้น ให้เราได้ไปถึงชีวิตที่เราต้องการ ชีวิตที่เราอยากจะทำอะไรก็ได้ อยากจะเป็นอะไรก็ได้ อยากจะซื้ออะไรก็ได้นะคะ ทุกคน ลงทุนวันนี้นะ เพื่อตัวเองเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ พิเศษมากๆเนาะ และโค้ชเยียเนี่ยพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างไปกับคนที่ตั้งใจเอาจริงกับคลาสนี้ ให้คุณมาเอาประโยชน์จากคลาสนี้ไปเยอะๆ มาทำไปร่วมกันเนาะ และโค้ชเยียจะคอยบอกคุณว่าสิ่งที่คุณเนี่ยกังวลเนี่ยเราจะแก้ไขมันยังไง ถ้าเราทำคนเดียวอ่ะความกังวลมันจะใหญ่โตมโหฬารเลย แต่ถ้าเรามีเพื่อนอ่ะความกังวลจะกลายเป็นความสนุก โบนัสพิเศษที่อาจมีแค่ครั้งเดียวอีกนะคะ ก็คือจะได้ซูมกับโค้ชเยียด้วยแบบตัวต่อตัวเนาะ ห้าครั้งนะคะ มูลค่า หกหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท มอบให้กับคลาสนี้เลยนะคะ ทุกคนเนาะ ตรงนี้นะอ่ะใครที่สนใจนะคะ ติดต่อ Line แอด แอดโค้ชเยียได้ แล้วก็คนที่ลงแล้วแสดงความยินดีด้วยทุกคน แล้วก็มาใช้สิทธิ์ให้คุ้มนะคะ โค้ชเยียอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อรับใช้ทุกคนเลย